ฮัลโหล ทุกคน สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กับของเล่นของเราอีกเช่นเคยนะครับ นี่คือพี่เป็ดน้อย เจ้าเป็ด กาบกาบ กาบกาบ ดูที่มันจะลงน้ำหรือเปล่า โอ้โห ตีลังกา เยี่ย เฮ้ย นี่ไดโนเสาร์จิ๋วทุกคน เยอะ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  ว้าว อูฐ นี่เจ้าอูฐน้อย เฮ้ย คิงคอง จักรยาน โย โอ้โห จักรยาน โอ้โห จักรยานชนล้มไปเลย ล้มเลยกันสองคัน เยี่ย ไป นี่ บัฟฟาโล บัฟฟาโล ม้าโพนี่ ม้าโพนี่ ก็อดซิลล่า โย ไดโนเสารัส คอยาว ยูฮู ว้าว โอ้โห กระโดด กระโดด โอ้ย โอเค โอ้ my god บายบาย